สวัสดีครับนี่คือรายการ LOR GamerTV Channel ดีๆสำหรับดีๆคุณนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเสนาครับผม โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stranded 2 นะครับ คือการจะเป็นการแนะนำการเล่น Survival ใน Stranded 2 นะครับผม โอเคนะครับขั้นแรกก็สร้างกันก่อนเลย Single Island นะครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ Random Island Big Normal Easy โอเค เราจะมาสอนวิธีการเอาชีวิตรอดนะครับ โอเค เริ่มมาเราจะมาอยู่ใต้น้ำนะครับ ให้เราทำการขึ้นมาบนผิวน้ำ กด WASD นะครับ ในการเดินนะครับผม กดคลิกซ้ายเป็นการ ทุบนะครับ กดคลิกขวาเป็นการเก็บนะครับผม ที่ผมเก็บมาตะกี้นี้คือกิ่งไม้นะครับ โอเค นี่คือหินนะครับ stone อ๋อเจ็บคอ นะครับ เมื่อกดนะครับ C นะครับ จะเป็นการเปิด inventory นะครับ หรือกด I เอ้ยไม่ใช่ กด C นะครับ จะเป็นการเปิด inventory นะครับ จะมี ขนมปัง คุกกี้ น้ำ น้ำส้ม แล้วก็ first aid นะครับผม เอาไว้เพิ่มเลือดนะครับผม อยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะครับ ก็ เทคนิคการครั้งแรกนะครับ ก็คล้ายๆกับ Minecraft นะครับผม คือ Minecraft ครั้งแรกคืออะไร ตีไม้ใช่ไหมครับ เราไปตีไม้กัน ผมขอแนะนำนะครับ สร้างบ้านไว้ใกล้ๆเดี๋ยวค่อยไป นี่คือต้นไม้นะครับ คลิกซ้ายค้างเป็นการตีนะครับ โอเค ผมมาทางนี้ก่อน ตรงนี้คือแหล่งน้ำนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน มุมซ้ายบนนะครับ สีที่เป็นหลายๆสีนั่นคือ จะเป็นHP ของเรานะครับ แล้วก็ เลื่อนลงมาอีกจะสีเขียวจะเป็นหลอดความหิวนะครับ ลงมาอีกสีฟ้าที่ผมกำลังดื่มก็คือน้ำนะครับ สีม่วงคือหลอดความง่วงนะครับผม เทคนิคการคราฟนะครับ กด C นะครับผมเพื่อเปิด Inventory แล้วก็กดหินนะครับ หินที่เนี่ยมันจะเป็นกองอย่างนี้นะครับ คุณก็คลิกซ้ายค้างตีนะครับ มันจะออกมาเป็น เศษหินนะครับ แล้วก็เป็นหินธรรมดานะครับ มีโอกาสนี่ฮะ จะเป็นหินธรรมดาออกมาอย่างนี้ คุณกดที่หินธรรมดาแล้วก็ กิ่งไม้นะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ hammer ออก มานะครับผม
Now that's what I'm talking about.
พอทำ hammer ออกมากดที่ hammer นะครับ กด1นะครับ เพื่อสร้าง key นะครับ แล้วเมื่อกด1ด้านขวาล่างนะครับ จะมี hammer อยู่ในมือครับ คลิกขวาใส่พื้นนะครับ จะขึ้นว่า building ใช่ไหมครับ ให้เราทำการกดที่ shelter นะครับ เพื่อจะสร้าง shelter
I've set up the building sites.
จากนั้นนะครับ ให้เราถือค้อนนะครับถือ hammer นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ shelter นะครับเป็นการสร้าง shelter จะต้องกดรัวๆนะครับ การกดครั้งเดียวจะกดค้างจะไม่ได้นะ ต้องเป็นการกดรัวๆในการสร้างนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไม่พอมันก็จะขึ้นตัวแดงๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องไปเก็บอุปกรณ์เพิ่มนะครับผม โอเค ก็มันเป็นเทคนิคแรกๆเลยนะครับ ที่ใครๆทุกคนก็ต้องรู้นะครับผม ถ้าไม่รู้ก็คงจะไม่รอดนะฮะ ลิงพวกลิงนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับผม <coughs> พอเริ่มมาตอนนี้เรามีอาหารอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ โอเค ต้นไม้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ที่จะเป็นไม้ล้วนนี่ก็จะ drop ไม้เยอะนะครับ ต้นไม้ที่เป็นต้นมะพร้าวอย่างนี้จะ drop ใบไม้เยอะนะครับ แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นต้นอย่างนี้นะครับ จะ drop เถาวัลย์ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะ drop ไม้เยอะที่สุดแล้วนะครับเนี่ยฮะ drop ของเยอะที่สุดนะครับผมเกมนี้วิ่งไม่ได้นะครับ blood leaf นะครับที่ผมเก็บมาตะกี้นี้นะครับ มีความสามารถในการฮิวเลือดได้นะครับโอเค สร้าง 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 โอเค วิธีการกินอาหารนะครับ ถ้าเราไปกดที่อาหารนะครับ คุกกี้นะครับ แล้วก็กดนี่ครับ รูปปากนะครับผม จะเป็นการกินนะฮะ แล้วเอาหลอดสีเขียวให้เต็มครับ ชุบ โอเค ให้หมดสิ แล้วเราก็จะทุบหาไม้กันต่อไปนะครับผม ทำไมได้แต่ใบไม้วะ เรียบร้อยครับ shelter เสร็จแล้ว shelter นะครับ กด Y จะเป็นการนอนนะครับ แต่เรายังไม่อยากนอนนะครับ หลังจากที่เราสร้าง shelter เสร็จนะครับ คุณกดเลข1นะครับ ที่ hammer คลิกขวาที่พื้นนะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น production นะครับ คือแคมป์ไฟแล้วก็เบลอนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ เป็น fence นะครับผม เราจะเอา production นะครับ ใส่แคมป์ไฟก่อน ชุบ
Let's get to the building.
เราจะทำการสร้างนะครับผม โชะโชะโชะ ตอนนี้นะครับ ไอ หินกรวดนี้ไม่จำเป็นก็ทิ้งไปก่อนนะครับผม น้ำนี่ดื่มได้เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำพวยพุ่งอย่างนี้ก็คือดื่มไม่ได้เรื่อยๆนะครับ ดื่มได้ครั้งเดียวหมด ไม่ใช่ครั้งเดียวหมดสิ มีโอกาสที่จะหมดนะครับผม โอเค เรามาทุบ ต้น นี้นะครับ เก็บ ไอ้ branch กับ bark นะครับ bark คือเปลือกไม้นะครับ bark เปลือกไม้เอาไว้ ในการจุดไฟนะครับ เพื่อจุดแคมป์ไฟนี่เอง โอเค ตอนนี้ความเหนื่อยของเราก็ เยอะพอสมควรแล้วนะฮะ อันนี้คือต้น cotton นะครับ หรือว่าจะเป็นต้นนุ่นนะครับผมที่ เอาไว้ทำ อะไรอะ อะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับ จะเป็นนิ่มๆนะครับผมถ้าจำไม่ผิด นี้จะอยู่ในแกะจะมีในแกะด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ สังเกตได้ว่ามันมืดแล้วนะฮะ โอเค ลิงก็จะออกมาพ่านนะฮะ สอง ชุบ เมื่อมืดอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการกินอาหารให้มัน อิ่มก่อนนะฮะ ชุบ ชุบ จากนั้นครับ ไปที่ shelter นะครับ มองลงพื้นใต้ shelter นะครับ กด Y ครับ เป็นการนอนนะฮะ จากนั้นตื่นเช้าขึ้นมานะครับ คุณจะ สังเกตได้ว่าคุณหิวน้ำแล้วก็หิวอาหารนะครับ คุณก็ดื่มน้ำสักหน่อยนึง ชึบ นะฮะ แล้วก็กินคุกกี้นะครับ ขนมปังนี่เพิ่มเยอะมากนะครับ อย่าเพิ่งกินเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เหลือ bark นะครับ 22 อัน ถ้ามาแรงวันนะครับ ไอ้ branch คือกิ่งไม้นะครับ bark จะเป็นเปลือกไม้ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือจะเป็นเทคนิค ในการ craft ของหรือว่าในการอยู่รอดครั้งแรก คล้ายๆกับ Minecraft เลยครับ แต่ว่ามันจะ แปลกใหม่กว่า Minecraft คือมันจะสมจริงกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้อีกอันหนึ่ง อันนี้คือหอยทากนะครับ ถ้าฆ่าแล้วเก็บของมันจะได้ เมือกมันนะ ไม่รู้เมือกมันเอาไปทำอะไรเหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามองไปที่แคมป์เอ้ยพอเราสร้างแคมป์ไฟเสร็จแล้วนะครับ เรามองไปที่แคมป์ไฟนะครับ กด C นะครับผม และนี่คือ bark นะครับผม bark แล้วก็กดที่ bark แล้วก็ กดที่ branch นะครับผม กดบวกนะจากนั้นกด make ไฟนะฮะ แล้วทำการปั่นนะครับ ปั่นไฟ ติดนะครับผม ไฟนะครับจะติดตลอดชาติตลอดปีนะครับ จนกว่าฝนจะตกมาทับนะครับผม มัน หน้าลิงหน้าลิง ฝนตกไฟถึงจะดับนะครับ หลังจากที่เราสร้างแคมป์ไฟเสร็จแล้วนะครับ เราถือ hammer นะครับ คลิกขวานะครับ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น torch แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น stone store นะครับผม คือ คลังเก็บของนั่นเองนะครับ
I've set up the building sites.
แต่คลังเก็บของนะครับ จะเป็นอะไรที่สร้างยากพอสมควรนะครับ เนื่องจาก ไอเทม ในตัวเรามันเยอะนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไปมันก็จะหมดไปนะฮะ ฉะนั้นเราควรจะทิ้งของที่ ไม่จำเป็นก่อนนะฮะ เนื่องจากมันหนักนะครับ มันมีเรื่องน้ำหนักเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะ ก็จะมี ท่อนสูง
It's too much to carry.
นะครับ กิ่งไม้ หิน โอเค สังเกตว่าจะมี Y นะครับ คือเถาวัลย์นั่นเอง <coughs> โต๊ะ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  ต้นไม้นะครับ จะมีโอกาสโค่นด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่าต่อยถาวรนะ โต๊ะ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  โอเค แล้วก็เถาวัลย์นะครับ แนะนำนะครับ ให้เดินก่อนนะครับ ให้เดินหาก่อน มันจะมี ไอ อะไรอ่ะ มันจะมี ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์เยอะอยู่นะครับ เดินหาไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่เถาวัลย์เยอะๆนี่ครับ โอเค ขุดไปนะครับ ไม่ใช่นี่หว่ามันต้องเป็นโขดหินนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวสิบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เห็ดพิษนะครับจะกินนะฮะ ที่ผมเก็บไปกินเนี่ย โอเคอยู่ตรงนั้นนะครับเราจะทำทิศไว้นะครับด้านบนขวาบนนะครับ ทิศบ้านเราจะอยู่เซาท์นะครับผม ฝั่งนั้นนะ โอเค เอาแต่ทีนี้ผมเห็นแวบๆอยู่นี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 ่ นี่นะฮะคือต้นที่มีเถาวัลย์เยอะที่สุดนะครับ คือเราตบยังไงก็ได้มันจะได้แต่เถาวัลย์นะแล้วก็ อันนี้นิดนึง โอเค
I'm already carrying too much.
ทิ้ง อ้าว ทิ้ง
I can't carry
โอ้ย
anymore.
ทิ้ง โอเค เฮ้ยอ๋อทางนี้นะฮะ ตามเกาะนะครับมันจะมีน้ำล้อมรอบใช่ไหมครับ และตรงน้ำล้อมรอบนะมันจะมีโอกาสที่จะมีกล่องสปอนขึ้นนะครับ คือกล่อง จะเรียกไงดีอะ กล่องเป็น กล่องแบบ supply นะครับผม <coughs> ที่ทำให้ เราอันนี้ได้นะครับ ไปทุบแล้วได้ item นะครับผม โอเค ตรงไหนแล้วเนี่ยอ๋อเราไปเก็บไวน์มานะฮะ โชะ จากนั้นมายืนตรงกองขยะนะฮะก็ทิ้ง อันนี้เหลือหิน40อันแล้วก็ไม้ท่อนซุง10อัน เอามาทุบหินนี้ก่อนนะฮะ ทุบต่อไป เกมนี้เน้นหนักไปที่ก้อนหินนะเอ้ยน้ำหนักนะครับผม โอ้โหเมื่อไหร่จะครบเลยอย่างเงี้ย อ๋อวายทิ้งได้ทีละอัน ก็ นะเวลาผมหมดแล้วล่ะนะครับผม ก็เป็น เล่นให้ดูแรกๆนะครับว่าจุดไฟยังไง หาอาหารยังไง หาอาหารก็มันมีติดตัวมาอยู่แล้วอะนะ ก็หาอาหารยังไงเข้าเกมยังไงหรือ ว่าสร้างที่นอนยังไงกดอะไรนอนนะครับผม แล้วก็ save เกมยังไง save คือการนอนก็จะ save ให้แล้วนะครับ ก็หาแหล่งน้ำยังไง ก็จุดไฟยังไง สร้างแคมป์ไฟยังไง สร้าง hammer ยังไง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมสอนวิธีล่าสัตว์อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวสอนวิธีล่าลิงนะครับ วิธีล่าลิงนะครับ เราจะต้องมีหินก้อนหนึ่งนะครับ กับไม้นะฮะ เอามาบวกกันนะครับ จะได้ spear นะครับผม ทำ spear ออกมา เอาไว้ที่เลข2นะฮะ spear นะครับ คลิกซ้ายนะ เป็นการปาคลิกขวาไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เล็งให้ดีๆนะครับผม ปิ้ว จากนั้นกด E ที่ลิงนะครับ เมื่อลิงตายแล้วนะครับ ก็เก็บเนื้อเคี่ยวหนังมานะครับผม แค่นี้คือวิธีการหา อาหารนะครับ แล้วก็ เอาเนื้อมาย่างนะครับ เราจะกินสดๆ มันจะไม่ค่อยดีนะครับ กดที่เนื้อนะครับ แล้วก็ทำการกดนี่นะฮะ เป็นการย่าง ต้องมองไปที่ไฟก่อนนะครับ <coughs> เจ็บคอ โอเคครับ แล้วก็กินตามปกติได้เลยนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอให้สนุกกับ Stranded 2 นะครับ หาโหลดกันได้นะครับ ตาม ลิงก์ ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะ Stranded 2 นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ